สวัสดีจ้ะพ่อพ่อแม่แม่ FC สุผู้สุคนนะจ๊ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ะเด้อ สีหมอก เจ้าสีหมอก เจ้าสีหมอก จ้ะ สวัสดีด้วยจ้ะพี่น้อง สู่ผู้สู่คนด้วยจ้ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ะเด้อ ฮ้องกินขนมอีกแล้ว นี่จ้ะ พากันได้เวลานอนแล้วเด้อพี่น้อง ได้เวลานอนจ้า ตัวไม่นอนก็อยู่ข้างล่าง วาสนาเพิ่นนอนข้างในเฮือนเด้อจ้ะพี่น้อง วาสนานอนในบ้านนะจ๊ะ เดี๋ยวเฮาสิไปถ่ายแมวจรอยู่ข้างในปู๊นให้เบิ่งได้อจ้ะพี่น้อง ตาสีมรกตอยู่เนี่ย เจ้าหมอกนะ เจ้าหมอกตาเขียวมรกตนะพี่น้อง ตาเขาสวยมาก ขอบพระคุณเด้อจ้ะเด้อ พ่อๆ แม่ๆ เอฟซี สุผู้สุคนเด้อจ้ะ ที่เข้ามาเนาะพี่น้องเนาะ อู้ย นี่จ้ะ จั่งใดก็ขอบพระคุณหลายๆ เด้อจ้ะเด้อ ไม่ร้องลูก ไม่ร้อง ฮ้องกินแต่ขนมเด้อพี่น้อง ดำน้อยดำเกิง อย่าตีกัน ไม่ให้ออกหรอก ขอบคุณพ่อๆ แม่ๆ เอฟซี สุผู้สุคนนะจ๊ะพี่น้อง ที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ะเด้อ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งเนาะพี่น้องเนาะ กดไลค์กดแชร์ ก็จั่งใดก็ขอขอบพระคุณหลายๆ เด้อจ้ะเด้อ พ่อๆ แม่ๆ เอฟซี สุผู้สุคนเนาะ วาสนาเอาไปนอนข้างในจ้ะ วาสนาเขาอยู่ข้างใน ข้างนอกไม่ค่อยจะได้นะ มาแล้วส้มฉุน ส้มฉุนลงมาแล้ว เฮาก็สิได้ถ่ายแต่อยู่จั่งซี้แหละจ้ะพี่น้อง เด็กน้อยเนาะพี่น้องเนาะ ขอบพระคุณมากๆ จ้ะ วันนี้ยังไม่ได้คลิปเลย เป็นคลิปแรกของวันเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้วันที่ 25 กินไป เป็นเบาบางลงจั่งใดบุเนาะพี่น้อง จากไปสี่ตัว เป็นเบาๆ บางๆ เบิ่งแล้วมันหลองแหลงคือจั่งหน่อยๆ นะพี่น้องเนาะ นั่นน่ะจ้ะ จั่งใดก็ขอขอบพระคุณพ่อๆ แม่ๆ เอฟซีทุกผู้ทุกคนล่ะจ้ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งด้วยจ้ะเด้อ ขอบพระคุณหลายๆ จ้า เฮาก็สิขอปิดคลิปแล้วจ้ะพี่น้อง ขอบพระคุณหลายๆ สำหรับการติดตามเด้อพี่น้องเด้อ เข้ามากะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ก็คือหนึ่งกำลังใจแหละพี่น้อง คือว่าแหละเนาะ แล้วก็กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งจ้ะ สิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะพี่น้อง แล้วก็ ก็สำหรับการติดตามก็ขอให้พ่อๆ แม่ๆ เอฟซีทุกผู้ทุกคนอยู่ดีมีแฮงนะจ๊ะเด้อ ปลอดโรคปลอดภัยจ้ะ เดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้อยู่รอดปลอดภัยเนาะพี่น้องเนาะ ขอให้ปลอดภัยตลอดทุกเส้นทางนะจ๊ะพี่น้อง สำหรับการเดินทางขอบพระคุณหลายๆ จ้า สวัสดีจ้า